สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Cereal ใส่ไข่นะคะ ทุกๆปีเนี่ย สตาร์บัคเนี่ยก็จะมีเรียกโปรโมชั่นในการลด accessory ของร้านก็คือแก้วกาแฟนะ ทั้งแก้วร้อนแล้วก็แก้วเย็นนะคะ เนื่องจากออเป็นคนหนึ่งที่จะ love love นะการกินกาแฟ แล้วก็เป็นคนหนึ่ง love love พวกแก้วกาแฟ ทั้งแก้วที่ใส่กาแฟร้อนและกาแฟเย็น แล้ววันหนึ่งนะมีน้องคนหนึ่งก็ชวนไปบอกว่าพี่ออไปร้านสตาร์บัคเป็นเพื่อนหนูหน่อยเขามีโปรโมชั่น ช่วงนี้โปรโมชั่นคือ ซื้อสองใบแล้วจะรับส่วนลด น้องก็ถามว่าพี่ออจะซื้อไหมหนูจะซื้อให้ของขวัญวันเกิดเพื่อนคนหนึ่งพี่ออก็บอกโอ้พี่ออตอนนี้มีเยอะแล้ว แล้วก็มันก็แพงคงจะไม่ซื้อหรอก น้องก็บอกว่าแล้วหนูจะรับส่วนลดได้ยังไง ขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่นั้นค่ะ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งก็ไปเดินหยิบเลือกดูแก้วกาแฟที่ตั้งอยู่ที่เชลฟ์นะ เขาก็หยิบในหมวดของแก้วกาแฟเย็น ซึ่งน้องของเราเนี่ยก็อยากซื้อแก้วกาแฟเย็นเหมือนกัน แต่ขณะที่ลองคิดนั้นน้องเราเนี่ยพุ่งปรี๊ดไปหาผู้หญิงคนนั้นเลย เขาก็คุยกันอะไรสักครู่หนึ่ง แล้วเขากลับมา ผู้หญิงคนนั้นก็ถือแก้วกาแฟที่จะซื้อหนึ่งใบ น้องเราก็ถือถือแก้วกาแฟที่จะซื้อหนึ่งใบ ทั้งสองก็พากันไปแคชเชียร์ และปรากฏว่าทั้งสองคนก็ใช้สิทธิ์ในการซื้อแก้วกาแฟสองใบได้รับส่วนลด อ๋อจำไม่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่รู้ว่าลดทีเป็นร้อยบาท ในที่สุดทั้งสองคนก็จ่ายเงิน แล้วก็ รับแก้วกาแฟของแต่ละคนกลับมา ทั้งสองคนก็ happy ค่ะ พอได้แก้วกาแฟในราคาที่ถูก ถามว่า น้องสาวของพี่ออคนนั้นรู้จักผู้หญิงคนที่ซื้อแก้วกาแฟนี่ไหม ไม่รู้จัก เราเห็นถึงความสัมพันธ์เริ่มต้นขึ้นอย่างง่ายดาย เมื่อน้องสาวได้เข้าไปหา ถามว่าพี่จะซื้อแก้วกาแฟหรือคะ หนูก็จะซื้อ เขามีโปรโมชั่นนะคะ เรามาร่วมกันซื้อและจ่ายบิลด้วยกันดีไหม จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อเราอยู่ในสังคมกรุงเทพค่ะ หรือสังคมใดๆก็ตามในตอนนี้ เป็นสังคมที่ต่างคนต่างอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นเข้าไปหาคน เราเริ่มต้นที่จะไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนก่อน พี่ออนะคะ ออเองก็ยังเชื่อแล้วก็มั่นใจว่าเรายังมีคนที่มีทัศนคติท่าทีดีๆ ที่อยากจะคุยกับเรา อยากจะช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันได้ ท่ามกลางสังคมที่ต่างคนต่างอยู่ หรือว่าไม่แคร์กันไม่สนใจกัน แค่ในเรื่องสตาร์บัคค่ะ เราเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมที่จะคุยกับน้องของเราได้ แม้ไม่รู้จักกันมาก่อน และในที่สุดเขาก็มีการแลกเบอร์โทรศัพท์กัน พี่ออเชื่อแน่ว่านะคะ ส่วนตัวเชื่อแน่ว่าน้องคนนี้จะมีโอกาสเป็นพยานกับผู้หญิงคนนี้ต่อไป งั้นในโลกใบนี้นะคะพระเจ้าปรารถนาให้เราที่เป็นคริสเตียนค่ะ สามารถที่จะเข้าหาคนสร้างสัมพันธ์กับคน ยิ้มทักทาย ยิ่งกับสังคมที่เป็นสังคมที่ไม่น่าอยู่ในตอนนี้ต่างคนต่างอยู่ เรายิ่งต้องเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อน และเมื่อเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะคะ เราจะเห็นถึงการตอบสนองที่มาจากผู้คน จริงๆผู้คนมากมายค่ะ ต้องการคนที่คุยด้วย คนที่ยิ้มทักทาย คนที่มีอัธยาศัยไมตรี ในพระคัมภีร์นะคะ ได้หนุนใจเราว่าพระเจ้าสร้างเราค่ะให้เป็นกลิ่นหอมของพระเยซู งั้นการที่เราจะมีกลิ่นหอม มีชีวิตที่มีเสน่ห์ ก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเราเข้าหาคน ในสองโครินธ์บทที่สองข้อสิบห้านะคะ ได้บอกไว้ว่า เพราะว่าเราเป็นกลิ่นหอมหวานที่พระคริสต์ถวายพระเจ้าในหมู่คนที่กำลังจะรอด มาสำรวจดูไหมคะว่ากลิ่นในชีวิตของเราความหอมอยู่ระดับไหน พระเจ้าให้เรามีความหอมทุกคนค่ะ มาช่วยกันกระจายและส่งกลิ่นหอม โดยการทักทายปราศัยคุยกับคนที่เราไม่เคยคุยกันมา และเขาจะเห็นพระเยซูคริสต์ผ่านทางชีวิตของเรานะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ แล้วพบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันนี้สวัสดีค่ะ